อกเบี้ย 0% ไปเลยค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าจะใช้โปรโมชั่นออกรถ 800 บาทก็ได้เช่นกันนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าติ๋วจะพานำชมรุ่นไหนนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อม ๆ กันค่ะ ทานทานเป็นเจ้าตัวคันนี้เลยค่ะนะคะ วันนี้นะคะติ๋วก็จะพานำชมในส่วนของตัวรุ่นรถเก๋งนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ก็คือวันนี้ติ๋วก็จะพานำชมในส่วนของตัวรุ่น ATIV เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าจะเป็นตัวรุ่นนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวนี้นะคะที่ติ๋วจะพานำชมวันนี้นะคะ จะเป็นตัว Premium luxury นะคะ ก็คือเป็นตัว ATIV Premium luxury นะคะ มาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 699,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกันนะคะ ว่าตัวนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะ แล้วก็นะคะ มีออปชันอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Premium luxury ค่ะ ไปกันค่ะ ติ๋วก็จะพานำชมในส่วนของตัวรุ่น ATIV Premium Luxury นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับราคาอยู่ที่ 699,000 บาทนะคะ ตัวที่โชว์อยู่นะคะ ตอนนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันนะคะว่าในส่วนของตัวรุ่นท็อปสุดเนี่ยมี ออปชันอะไรมาบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะออปชันเต็มมากๆค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ แล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็คือดาวน์ที่ 25%ผ่อน 4 ปี ดอกเบี้ย 0% ไปเลยค่ะ หรือว่าคุณลูกค้าจะใช้โปรโมชั่นออกรถ 800 บาทก็ได้เช่นกันนะคะ จบที่ 800 บาทก็ได้เช่นกัน หรือจะใช้อีกโปรโมชั่นหนึ่งก็ได้ค่ะนะคะ ดาวน์ที่ 10%แล้วก็ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 23,900 บาทค่ะ มีโปรโมชั่นให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมทักมานะคะอ่ะเดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าในส่วนของตัว ATIV นั้นนะคะ สวยมากๆเลยเหมือนแคมรี่ย่อส่วนเลยนะคะในส่วนของด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับกล้อง 360 องศาแล้วค่ะ คุณลูกค้าจ๋า นี่เลยนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ มีทั้งกล้อง 360 องศา แล้วก็มีทั้งเซ็นเซอร์มาให้แล้วนี่เลยค่ะนะคะ มีทั้งเซ็นเซอร์มาให้แล้ว 2 จุด กล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็นะคะมาพร้อมกับไฟ LED นะคะ แล้วก็ไฟ daytime running light นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อม คือถ้าคุณลูกค้าซื้อรุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องถามเรื่องออปชันเลยนะคะ ก็คือ full option อยู่แล้วนะคะ ในส่วนของตัวด้านนอกนะคะ ติ๋วก็อาจจะพานำชมเร็วๆรัวๆหน่อยนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ถ้าสงสัยตรงไหนก็ทักถามไลน์กันเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่ในส่วนของตัวด้านหน้านะคะ สีที่พานำชมอยู่นะตอนนี้นะคะเป็นสีเทาดำนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ หรือว่า Albert Metallic ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะนะคะ เดี๋ยวด้านข้างนะคะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อแม็กกันนะ นี่นะคะล้อแม็กนะคะ นี่เลยลายสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นล้อแม็กแบบ สีเงินปัดดำนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับขอบที่ 17 นิ้วแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่เลยค่ะสวยมากๆ คุณลูกค้าจ๋านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับดิสเบรกให้แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ ในส่วนของตัวรุ่นพรีเมียมนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับหูช้างนะคะ หรือว่ากระจกมองข้างเป็นสีดำนะคะ จะไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็ตรงข้างๆนะคะ มีกล้อง 360 องศาซ่อนอยู่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ LED นะคะอันนี้คือในส่วนของด้านหน้าและด้านข้างนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเนาะเดี๋ยวติ๋วจะพานำชมด้านข้างและด้านในพร้อมๆกันค่ะไปค่ะ เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมในส่วนของตัวด้านข้างและด้านในกันนะคะ คุณลูกค้าจ๋าซึ่งรุ่นนี้นะคะเป็นกุญแจแบบ smart key แล้วเรียบร้อยนะคะ มีตั้งแต่ตัวรุ่น Smart เป็นต้นไปเลยนะคะ คุณลูกค้าที่ซื้อรุ่น Smart ก็จะเป็นกุญแจแบบ Push Start แล้วก็ Smart Entry แล้วเรียบร้อยนะคะ มาค่ะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบ Smart Entry นะคะ เราก็เวลาที่จะปลดล็อกหรือล็อกรถก็คือแค่กดปุ่มตรงนี้ปุ่มเดียวนะคะ ก็ได้แล้วนะคะนี่นะคะ อันนี้คือมาพร้อมกับตัวชุดพับกระจกไฟฟ้าด้วยนะคะ อันนี้ติ๋วล็อกรถแล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับตัวพับกระจกไฟฟ้าอ่ะเดี๋ยวติ๋วปลดล็อกค่ะ นี่ค่ะ ก็จะกางออกแบบนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาชมด้านในพร้อมๆกันค่ะนะคะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้าจ๋าในส่วนของตัวด้านในนะคะ มาพร้อมกับภายในสีแดงนี่เลยสวยมากๆค่ะ นะคะ ภายในสีแดงแล้วพวงมาลัยหุ้มหนังแบบนี้นะคะ ภายในเนี่ยดูพรีเมียม luxury มากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะสวยมากๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ Push Start Smart Entry นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ตัวนี้นะคะมี เพิ่มเติมมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของเบรกโฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีคอนโซลได้ ตรงนี้จะเป็นไฟ Ambient Light นะคะ ตรงนี้ติ๋วต้องขอประทานโทษด้วย ซึ่งไม่ได้เปิดนะคะ แล้วหน้าจอนะคะเป็นแบบ touch screen แบบ 9 นิ้วนะคะ คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอแบบ 9 นิ้วกันไปเลยนะคะ นี่เลยค่ะภายในห้องผู้โดยสารของรุ่น Premium Luxury นะคะ แล้วก็ในส่วนจอตรงนี้นะคะ มากับพร้อมกับขนาดอยู่ที่ 7 นิ้วนะ ส่วนจอตรงข้างหน้าตรงกลางมาพร้อมกับขนาด 9 นิ้วนะคะ นี่เลยค่ะ วันนี้ติ๋วก็ อาจจะพานำชมแบบละเอียดนิดนึงเนาะอ่ะในส่วนของออปชันตรงนี้นะคะ ก็จะมีหลายออปชันให้เลือกนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวติ๋วอธิบายอีกทีนึงตอนที่คุณลูกค้าแบบต้องการส่งมอบรถหรืออะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็อาจจะพานำชมภายในห้องผู้โดยสารแบบเร็วๆรัวๆหน่อยนะคะ อันนี้คือด้านหน้านะ ส่วนด้านหลังนะคะ นี่เลยค่ะ ด้านหลังก็ยังกว้างขวางค่ะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลย กว้างขวางมากๆเลยนะคะ แถมที่สำคัญมีแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จ ให้ด้วยนะคะ มีที่ชาร์จนะคะ แล้วก็มีที่ชาร์จให้ด้วย 2 รูนะคะ นี่เลยค่ะ ห้องผู้โดยสารดูพรีเมียมมากสีแดงนะคะ สวยมากๆเลยในรุ่นของ Premium Luxury นะคะ อันนี้คือภายในห้องผู้โดยสารนะคะ ถ้ามีคำถามตรงไหนก็ทักไลน์มาได้เลยนะคะ แต่ว่าณตอนนี้โปรโมชั่นแบบดีมากๆนะคะ ไม่เคยมีที่ไหน ATIV ดอกเบี้ย 0%นะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Premium Luxury นะคะ จะเล่นตัวนี้มาด้วยมีโครเมียมตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสังเกตง่ายๆเลย อันนี้เลยค่ะนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ เสาอากาศแบบครีบฉลามนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหลังกันค่ะไปค่ะ เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมในส่วนของด้านท้ายของรุ่น ATIV กันนะคะ นี่เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟ LED Light Guiding นะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ จะเห็นชัดเจนในเวลาค่ำคืนนะคะ แล้วก็พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED แบบนี้เลยนะคะ นี่เลย แล้วก็นะคะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดค่ะ เซ็นเซอร์ท้ายนะคะ เซ็นเซอร์ท้ายทั้งหมด 4 จุด เซ็นเซอร์หน้า 2 จุดนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวคล้ายๆเหมือนตัวสเกิร์ตค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานแล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยมากๆเลยทำให้รถดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ดูเท่ดูสปอร์ตมากขึ้นเนาะ นี่เลยค่ะ ก็จะเป็นแบบว่า ฟันฉลามนิดนึงนะคะ สวยดี สวยเลยค่ะถือว่านะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ไม่ต้องติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่สเกิร์ตไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติมแล้วมาด้วยตัวของเขาแบบนี้จากโรงงานก็สวยก็ดูพรีเมียม luxury แล้วในมุมของติ๋วนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ในส่วนของตรงนี้ดูแล้วไม่เบื่อค่ะ ดูนานๆไปก็ยิ่งไม่เบื่อเนาะอ่ะมาดูในส่วนของห้องผู้โดยสาร ด้านท้ายนะคะ เก็บสัมภาระได้ขนาดไหนนะคะ โอ้โห กว้างขวางมากๆเลยค่ะคุณลูกค้า นี่ค่ะในส่วนของตัวรถราคาเท่านี้นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ สัมภาระที่ใส่สัมภาระด้านหลังนะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ใหญ่มากค่ะลูกค้า ใหญ่มากๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เป็นรถเครื่องยนต์1,200นะคะ คุณลูกค้าจ๋าประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ ที่ใส่สัมภาระด้านหลังกว้างขวางมากๆเลยนะคะ อันนี้คือในส่วนของตัวด้านหลังในส่วนของตัวรุ่น ATIV Premium Luxury นะคะอ่ะเดี๋ยวเดินตามมาพร้อมๆกันค่ะ เดี๋ยวพานำชมรอบๆคันพร้อมๆกันนะคะ ว่าสีนี้เป็นยังไงบ้าง คุณลูกค้าชอบไหมนะคะซึ่งสีนี้กำลังมาแรงนะคะกำลังสวยเลยสีนี้นะคะ ยอดสั่งจองเยอะมากๆนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น Premium Luxury นะคะ มาพร้อมกับดิสเบรกทั้งหมด 4 ล้อนะคะ คุณลูกค้าจ๋านี่เลยค่ะ เดี๋ยวติ๋วพานำชมพร้อมๆกันสวยมากๆเลยนะคะเผื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจเนาะว่าคุณลูกค้ากำลังดูเป็นตัวพรีเมียมระหว่าง Premium Luxury นะคะ เผื่อจะได้ตัดสินใจ ถูกนะคะว่าจะเอาเป็นรุ่นไหนเนาะ เป็นยังไงบ้างคะติ๋วก็พานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวรุ่น ATIV 1.2 Premium Luxury นะคะ คุณลูกค้าจ๋าหวังว่าคุณลูกค้ารับชมคลิปนี้นะคะ จะชอบแล้วก็ถูกใจในส่วนของโปรโมชั่นหรือรถที่ติ๋วรีวิวไปนะคะ แล้วก็ติ๋วมีโปรโมชั่นดีๆนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ มีโปรโมชั่นหลายออปชันให้เลือกมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกรถ 800 บาทนะคะ หรือว่าดอกเบี้ย 0% นะคะ หรือว่าดาวน์ที่ 10%ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 23,900 บาทเท่านั้นค่ะนะคะ สนใจโปรโมชั่นไหนก็อย่าลืมทักหาติ๋วนะคะ ทักที่ไลน์ไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวติ๋วจะส่งโปรโมชั่นให้นะคะ แล้วก็นะคะคุณลูกค้าจ๋านะคะที่สำคัญนะคะ เป็นกำลังใจให้ติ๋ว ทุกๆคลิปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ดูคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกริ่งให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ด้วยการกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ แล้วติ๋วก็ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านที่รับชมนะคะ แล้วกดติดตามให้นะคะ และที่สำคัญค่ะสนใจโปรโมชั่นไหนนะคะ อย่าลืมทักไลน์หาติ๋วได้เลยนะคะ ไม่ใช่ทักอย่างเดียวนะคะ อย่าลืมสั่งจองกันด้วยนะคะ ติ๋วก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ